นี่ทุกคนรู้ไหม สงกรานต์ไม่ใช่แค่ปีใหม่ไทย ที่ยาวถึง เจ็ด วันนะ แต่ยังติดอันดับ แปด เทศกาลระดับโลก แล้วคุณล่ะ เคยสงสัยไหมว่าทำไมสงกรานต์ถึงยิ่งใหญ่ขนาดนั้น เทศกาลที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า เจ็ดร้อย ปี และความสนุกที่หลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อน เตรียมตัวให้พร้อม เพราะเราจะพาทุกคนเดินทางไปทั่วไทย สัมผัสบรรยากาศสุดมันส์ซึมซับวัฒนธรรมดั้งเดิม และค้นหาสถานที่เด็ดที่ต้องไปให้ได้ แล้วคุณล่ะ พร้อมออกเดินทางไปสนุกกับสงกรานต์แบบจัดเต็มแล้วหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วตามมาเลย เริ่มต้นที่ถนนสีลม กรุงเทพมหานคร ที่นี่เป็นแหล่งจัดงานสงกรานต์ที่คึกคักและสนุกที่สุด เต็มไปด้วยผู้คนที่มาร่วมเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน ลองจินตนาการถึงการได้สนุกกับน้ำเย็นๆ พร้อมกับเสียงเพลงสุดมันจากดีเจ และบรรยากาศที่ไม่มีที่ไหนเหมือน ถัดมาเป็นถนนข้าวสารที่รู้จักกันดีในหมู่นักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและต่างชาติ ถนนสายนี้เต็มไปด้วยความคึกคัก ทั้งร้านอาหารสตรีทฟู้ดมากมาย และเสียงดนตรีที่จัดเต็มตลอดทั้งวัน ที่นี่มีเวทีคอนเสิร์ตกลางถนน ดีเจเปิดเพลงมันๆ ให้เต้นกันไม่หยุด พร้อมกับผู้คนจากทั่วโลกที่มาสาดน้ำและสนุกด้วยกันแบบสุดเหวี่ยง ใครอยากสัมผัสสงกรานต์แบบอินเตอร์ ข้าวสารคือคำตอบ ถ้าคุณชอบบรรยากาศสงกรานต์ที่รวมเอากิจกรรมต่างๆ ในห้างสรรพสินค้า สยามคือคำตอบ มีกิจกรรมเล่นน้ำแบบสบายๆ พร้อมแสงสีเสียงจากห้างสรรพสินค้าชื่อดัง ทั้งยังมีการแสดงจากศิลปินสุดฮอตให้ชม ถ้าอยากสัมผัสสงกรานต์แบบดั้งเดิม ที่เต็มไปด้วยความสนุก เชียงใหม่คือคำตอบ บริเวณประตูท่าแพ และรอบคูเมือง เต็มไปด้วยผู้คนที่มาร่วมเล่นน้ำแบบไทยๆ หรือจะไปสายชิลก็มีโซน นิมมาน แยกรินคำและหน้ามาย่าที่จัดเต็มไม่แพ้กัน ถ้าพูดถึงสงกรานต์สุดมันในภาคอีสาน ต้องยกให้ขอนแก่นเลย ถนนข้าวเหนียวคือแลนด์มาร์คสำคัญ เต็มไปด้วยผู้คนที่มาสาดน้ำ เต้นไปกับดนตรี สนุกกับกิจกรรมแบบจัดเต็ม ตลอดทั้งวันและทั้งคืน ถ้าอยากเล่นน้ำริมทะเล พร้อมปาร์ตี้สุดมัน ต้องมาที่ภูเก็ต หาดป่าตองคือจุดรวมตัวของนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและต่างชาติ บรรยากาศริมชายหาดสุดคึกคัก พร้อมคอนเสิร์ต แสงสีเสียงจัดเต็ม พัทยาไม่เคยทำให้เราผิดหวัง สงกรานต์ที่ชายหาด เต็มไปด้วยความสนุกสุดมัน มีทั้งดนตรี กิจกรรม และผู้คนจากทั่วโลก มาร่วมเล่นน้ำ และปาร์ตี้ริมทะเลแบบจัดเต็ม บรรยากาศแบบนี้มีแค่ที่พัทยาเท่านั้น เห็นไหมล่ะ สถานที่เล่นน้ำสงกรานต์ที่เราแนะนำในวันนี้ แต่ละที่ต่างมีเสน่ห์และความสนุกที่ไม่เหมือนใคร ถ้าอยากสัมผัสประสบการณ์สงกรานต์สุดมัน อย่าลืมตามรอยพวกเรา กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้เลย